เอานะ
อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูข้าวขาหมูนะครับ วันนี้โอ้น่ากินมากเลยนะครับ ดูดิโอ้โห อืมขาพูนๆเลยอะ อืม โอ้ขาหมูนะครับนี่ อันนี้ขาหมูขายยังไงครับขาละเท่าไหร่
ขาหมูขายกล่องละสี่สิบบาทค่ะ ถ้าใส่ถุงกลับบ้านก็หกสิบบาทร้อยหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อครับผมมีหกสิบบาทกับร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าแบบซื้อเป็นขาอะไรอย่างนี้ขายไหมครับ
ถ้าเป็นขาก็สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทอ๋อครับผม
ค่ะ
โอ้ อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้หกสิบบาทนะคะเนื้อหนัง
หกสิบบาทเนื้อหนัง
ค่ะ หกสิบบาท
ชื่อร้านอะไรครับร้านนี้
ชื่อร้านเอาเอาชื่อเพจเรานะ
มีมีชื่อเพจค่ะขาขาหมูมาเพน
ชื่อเพจเนาะ ขาหมู
ขาหมูมาเพน
ในตำนาน
ขาหมูในตำนาน
อ๋อขาหมูในตำนาน
ปกติขายในกลุ่มเมืองนนท์ค่ะ
ขาหมูป้าเพนใช่ไหม อ๋อปกติ
ในกลุ่มของกินเมืองนนท์
อ๋ออ๋ออยู่นนทบุรีเหรอครับ
ใช่ค่ะอยู่บางบัวทอง
ค่ะอยู่บางบัวทองค่ะ
บางบัวทอง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ที่ที่นู่นมีร้านไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะอ๋อมาขายที่นี่เลย
ค่ะ อันนั้น
ครับ
pre-order อาทิตย์หนึ่งทำสามครั้ง
อ๋อครับผม
ค่ะ
pre-order
รับจอง
ครับผม
ลูกค้าจาก
อันนี้ก็มาขายที่นี่หลักๆเลยเนาะอืม
ค่ะ
นี่นะครับขาหมู ชิ้นใหญ่ๆเลย อ๋อ
เนื้อนุ่มมันน้อย
อันนี้ตุ๋นตุ๋นนานไหมครับเนี่ย
ตุ๋นสามชั่วโมงครึ่งนะคะ
สามชั่วโมงนะครับผม
รับกี่กล่องดีจ้าอันนี้เนื้อหนัง
ค่ะ
โอ้ชิ้นนี้
เนื้อหนังสอง
<laughs> นี่ครับ กล่องละสี่สิบใช่ไหม
กล่องละสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนะครับผม นี่ครับกำลังทำเลยนะกล่องละสี่สิบบาทนะโอ้โหน่ากินมาก
ค่ะ เจ้าเก่าขายมาห้าสิบปีแล้วค่ะ รุ่นพ่อแม่
ขาย ขายมากี่ปีนะฮะ
ห้าสิบปี
ห้าสิบปี แต่ไม่มีหน้าร้านนะครับผม
ไม่อ๋อ เมื่อก่อนอยู่ปากคลองตลาด
อ๋อ ขายอยู่ปากคลองตลาด
อ่าแล้วก็ขายอยู่หลังรามคำแหง
รามคำแหงด้วยอ๋อ
ค่ะหลังมอราม หลังหลังสนามกีฬา
รามหนึ่งใช่ไหม อ๋อ หลังสนามกีฬา
ขายรอบเย็น
อืมเมื่อก่อนผมก็เรียนรามเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
ครับผม
สามสิบปีที่แล้ว
สามสิบปี อ๋อครับผม ข้าวขาหมูมาจากเมืองนนท์นะครับนี่
โอเค ผักกาดดอง
อันนี้เป็นผักกาดดองเนาะ
ค่ะ
อันนี้มีใส่คะน้าอะไรด้วยไหมฮะ
ไม่ได้ใส่คะน้าค่ะเพราะว่าทำตรงนี้มันไม่สะดวก
ไม่ใส่อ๋อที่นี่เป็นสูตรผักกาดดอง
ถ้าลวกมาแล้วเดี๋ยวมันนานๆมันจะเหี่ยว
อ๋อ มันจะเหี่ยวนะครับผม
มันต้องลวกไปขายไปค่ะ
ครับ น้ำจิ้มนะฮะอันนี้
ค่ะ น้ำจิ้มพริกสามอย่าง ใส่มะนาว
พริกพริกดองปรุงรส
อืมครับผม
ใส่น้ำมะนาวด้วย
ใช่ไม่ไม่ล้างไม่ต้องไม่นี่เลย
เป็นสูตรของทางร้านเลยครับผม
ใช่ค่ะ
มันจะเราจะมีกระดูกที่เราเลาะแล้วเอาไปต้มเป็นหัวเชื้ออีก
อ๋อครับ
ค่ะ ถ้าถ้ายกขาอย่างเงี้ย
ถามอะไรอีกไหม
ก็สามร้อยแปดสิบขาใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม อันนี้คือขายใหญ่เลยสามร้อยแปดสิบบาท
ใช่ใช่ค่ะ ปกติขายที่ในกลุ่มเอ่อเมืองนนท์น่ะของกินเมืองนนท์น่ะ
เมืองนนท์นะครับผม อืมครับ
ก็ยกขา
ยกขาอ๋อสามร้อยแปดสิบเออ
ค่ะ ขายยกขา ขาเล็กสองร้อยแปดสิบขาใหญ่สามร้อยแปดสิบ
คือ คือหนังหนังเด้งมากเลย <laughs> น่ากิน
เด้งเราต้องทอดก่อน <laughs> ใช่
เอาไปทอดด้วยอ๋อครับผม นะเด้งนะดึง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 เลย
พิถีพิถัน
ถ้าไม่ทอดเนื้อหนังมันจะเปื่อย
เออเนี่ย เออนี่น่ากินนะ
มันจะยุ่ยค่ะ
อืม น้ำกำลังเดือดเลย
ค่ะ วันนี้ก็เอามาสามสิบขา
สามสิบขานะครับผม
ค่ะ
ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน นะ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อน้ำนี่คือต้มต้มต่อไปเลย
เราจะเลาะกระดูกแล้วก็ไปต้มเป็นเชื้อก่อนไม่ได้ใช้น้ำเปล่ามามามาต้มพะโล้นะคะ
อ๋อ ครับ
ๆ
ค่ะ
เติม
แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนไม่เหมือนตามทั่วไป
ครับผม ครับผม
เพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าแก่
สูตรเก่าแก่เนาะ
ค่ะ
สูตรนี้เปิดเผยไหมหรือว่าเป็นความลับ
สูตร ก็
เผยได้นิดหน่อย
<laughs> สนใจได้ค่ะ
อ๋อสนใจก็เรียนได้เนาะ
เอาอะไร เอาอะไร
เติมเนื้อหน่อยพิเศษ
อ๋อพิเศษเหรอ
ขออีกรอบนะผมชื่อร้านอะไรนะเอา
เอาเนยบอก
ขาหมูมาเผ็ด
ขาหมูป้าเพน
ขาหมูในตำนาน
ขาหมูในตำนานนนทบุรีเนาะ
ค่ะ
บางบัวทอง ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ก็ร้านนี้นะครับผมชื่อร้านขาหมูป้าเพนนะขาหมูในตำนาน ขายอยู่ใน นนทบุรีนะผมแถวบางบัวทองนะผมวันนี้มาขายที่ร้านพี่ตุ๊กเรสเตอรองนะผม ก็จะมาขายที่นี่ตลอดนะฮะ ขายแบบอ่ามาขายทุกวันเนาะที่นี่
มาทุกวัน
ทุกวันอ่ามาขายที่นี่ทุกวันนะครับอัง อังคารถึงวันอาทิตย์นะครับผมหยุดวันจันทร์นะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านขาหมูที่น่าทานมากเลยนะผมนี่
เนี่ย อันนี้เราจะไปต้มเป็นหัวเชื้อใหม่
อืมครับ สูตรลับของร้านนี้ก็คือเอากระดูกนะครับผมกระดูกขาหมูที่ขายครับกลับไปต้มทำน้ำซุปนะทุกคน
ขาหมูต้องทอด
อ่าราคาหมูก็เอาไปทอดก่อนนะครับผม นี่ฮะ โอเควันนี้ก็มานำเสนอร้านขาหมูป้าเพนในตำนานให้ทุกคนได้ชมนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กินต่อ ให้หนังกรอบได้นะ
กรอบฮะหนังกรอบ
เดี๋ยวต้องไปอบต่อนะ กินน่าจะ จะได้หนังกรอบ มาขายทุกวันแหละ
ขายทุกวัน ยากครับถ้าขึ้นจากเตายากถ้าหมดแล้ว ทำง่ายครับ